สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเซฟไฟล์งานนะครับผม หลังจากที่เราทำงานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่เสร็จนะฮะแต่เราอยากจะเซฟงานนั้นไว้ใช้งานในภายหลังนะครับ เราสามารถ ใช้เมนูตรงไฟล์นี้นะครับผม จากนั้นคลิกไปที่ Save As ครับผม พอคลิกไปที่ Save As นะครับผมเราสามารถเลือกเมนูนะครับ เลือกโฟลเดอร์นะครับที่เราต้องการเซฟนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ไปครับผม ผมก็จะตั้งไว้เป็น นะครับ ซึ่งนามสกุลที่ได้นะครับจะเป็นนามสกุล AI นะครับผม จากนั้นก็ทำการกดเซฟไปครับ นะฮะเวอร์ชันเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะใส่เวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ตามโปรแกรมที่เราใช้งานหรือว่า ถ้าเกิดเราจะส่งไปให้คนอื่นนะครับ ผมก็พิจารณาดูว่าเราจะใช้เป็นเวอร์ชัน CS6 ก็ได้หรือว่า CS5 ก็ได้นะครับ สามารถเลือกเวอร์ชันที่ใช้ในการเซฟได้ครับ ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มีความสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับ include link file ในกรณีที่เราเอาภาพจากข้างนอกนะครับ มาใช้งานนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับขึ้นมาให้เราติ๊กนะครับ เพื่อว่าเวลาที่เรานำไฟล์ของเรานี้ไปเปิดในเครื่องอื่นที่ไม่มีไฟล์รูปภาพนะครับ ไฟล์รูปภาพจะได้ติดไปกับเครื่องไปกับไฟล์ AI ของเรานะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่ติ๊กนะครับ เวลาไปเปิดไฟล์เครื่องอื่นนะครับ ภาพที่เป็นภาพถ่ายจริง ๆ หรือว่ารูปถ่ายจริงๆเนี่ยมันก็จะอาจหายไปนะฮะทำให้เรา ได้ งานไม่ครบนะครับผม เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดมีไฟล์รูปภาพให้กดที่ include link file ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ กดโอเคไปครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ของการเซฟไฟล์เป็นไฟล์ AI ครับ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ